ประตูไปชั้นล่าง
หรอ
มันเปิดประตูหลังจากที่แบงค์ลงมา
เฮ้ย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 มึงมาอะไรตรงนี้ชิบหายอีห่ามึงมึงมึงมามาหาหน้ากูเลยเฮีย
มามาถ่ายรูปเร็วๆมาถ่ายรูปเร็ว
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเดี๋ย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 ว
ไหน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 
ๆมันให้มันให้ใส่
อะไร อะไร
ไหนไหนไหนผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว คนรอถ่ายรูปโอ้ยอะไรมันแห่กูแล้ว
เออ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มาที่ประตู
อะไรเนี่ย
มันวนรอบวงเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีผีเอออุ้ยอุ้ยชุดนอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยผี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรอะไรขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยชุดนอน อะไรก็ไม่รู้
มี lighting
อุ้ยมันอ้า เอา จ้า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 นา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 
เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์โอ้โหเ
เฮ้ยน้ำดำเฮ้ย
อ๊ะเอ๊ะ
น้ำดำ
น้ำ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 นำโลก
สอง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 
ห้องไหนน่ะ
ห้องนี้เฮ้ยไปไปตึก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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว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 
ออกมาอะไรเร็วขนาดนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ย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 
โอ้โหเรียกแค่ครั้งเดียว
โอ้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 
อุ้ยมีกล้อง
มันมัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมไม่มีกล้อง
มันหา
โอ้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 
มันมัน
เดี๋ยวจะหยิบกล้องแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาอะไร มันหาอะไรในตู้อะ
อุ้ยอุ้ยโดนแล้ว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 ก็โดนแล้วผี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 อยู่ตอนนี้ ทุกคนโอ้ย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 อุ้ยมีกล้องไหมไม่มีกล้องอุ้ยเดี๋ยวจะหยิบกล้องแป๊บนึง
มันหามัน มันหา
เข้าไปก่อนเลยนะกลัววะ
ได้พี่เป็นเพื่อนกับ Poltergeist มันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้หรอก
นี่ไงเปิดคอมแล้วไม่กระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันมันมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอ้ไอ้
มาแล้วเหรอเอาแล้ว ไหนเข้ามาดูด้วยโอ้โหเปิดมาก็เจอผี what the fuck มาดูด้วยโอ้โหเปิดมาก็เจอผี what the fuck
ว้าย
เปิดมาก็เจอผี what the fuck
ว้าย กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อ้าว
มันต้องเรียกชื่อมันนะดิ
โอเคค่ะลองเลย
เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์อยู่ไหนเฮ้ยไม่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 
โรบิน
เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์
โรบินสัน
อยู่ไหน
ไอ้ไอ้ไอ้
หยุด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 
มีคนแย้มตู้มีคนแย้มตู้เล็งพี่นิ้มเปล่ามาเข้ามา
ลองแมสลอง อีเหี้ย
อุ้ยอุ้ย พี่นิ้ม
แม่เป็นไร
ทำไมเสียงเสียงมันลั่นแบบตกใจเลยตกใจเลย
เจนนิเฟอร์
เว้ยเจ็บ เว้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
แล้วชัดแล้ว
มันปิดประตูบ้านแต่มันไม่ล่าคืออะไรอ๋ออ๋อ
นี่ไงล่ะ
คืออะไรอ๋อ
นี่ไงล่ะ
นั่นไงมาแล้ว